อยากได้เลขเด็ด อย่าลืมกดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับ วันนี้แอดมินนะครับเดินทางมาที่แม่ตะเคียน ซึ่งเป็นแม่ตะเคียนที่ยังยืนต้นอยู่นะครับ แม่ตะเคียนทิพย์เกสรนะครับ อยู่ที่ศาลปู่ศรีหราชเดโชนะครับ ที่บ้านดงเกลือ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเมืองสรวงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อำเภอ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับแอดก็มาที่นี่นะครับ ก็มาจุดธูปขอโชคนะครับ ซึ่งเป็นทางผ่านที่แอดเดินทางไปถ่ายทำ แล้วก็ผ่านมาก็แวะมานะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ซึ่งที่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนมีชื่อเสียงมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะครับ เพราะว่าให้ถูกตลอดนะครับ ช่วงนี้เงียบเหงาไป ทำไมผู้คนถึงไม่มาที่นี่กันนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีพิธีกรรมต่างๆ แล้วนะครับ แต่แอดก็ยังมานะครับ ซึ่งมาขอตัวเลขให้กับ FC แฟนช่องนะครับ เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วเรามานะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะครับ แอดก็ได้มาจุดธูปเสี่ยงทายที่นี่นะครับ ก็ได้ตัวเลขนะครับ ก็คือ 161 นะครับ ซึ่งลงในช่องให้กับ FC แฟนช่องได้รับชมไปแล้วนะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขก็เข้านะครับ คือตัวเลขที่จุดธูปได้ในวันนั้นก็คือ 161 นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ นะครับ ก็จะเห็นว่าแอดมาวันนั้นก็เงียบเงียบเหงาอย่างนี้นะครับ เงียบอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนมานะครับ แต่แอดก็เดินทางมานะครับ ซึ่งงวดที่แล้วทำไมคนไม่มาที่นี่นะครับ ทำไมคนไม่มาที่นี่ จะเสื่อมศรัทธาหรือยังไงแอดไม่ทราบนะครับ แต่ว่าแอดไม่เสื่อมนะครับ แอดก็มาตามให้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวเลขที่เราได้ในวันนั้นนะครับ ก็ได้ตัวเลข 161 นะครับ ก็เข้าข้างบนนะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ วันนี้แอดก็ต้องมาตามให้นะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ตะเคียนนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ยังยืนต้นอยู่นะครับ ซึ่งเรียกว่าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรนะครับ ต้นใหญ่มากครับ แม่ตะเคียนทิพย์เกสรนะครับ โคนต้นนี้ก็ประมาณน่าจะสี่หรือห้าคนโอบนะครับ ก็มีร่องรอยเก่าๆ นะครับ ที่หลายๆ ท่านเคยมาที่นี่นะครับ ช่วงหลังไม่ค่อยมีใครมานะครับ ก็แอดก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ จะมีศาลอยู่ทั้งหมดสี่หลังนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เป็นศาลของปู่ศรีหราชเดโชนะครับ ซึ่งวันนี้แอดก็ได้ทำพิธี จุดธูปเสี่ยงโชคนะครับ ขอโชค ขอตัวเลขให้กับ FC แฟนช่องนะครับ จุดไว้แล้วนะครับ กราบศาลไปแล้วนะครับ ได้กราบไหว้ศาลไปแล้วนะครับ ส่วนตัวเลขนั้นจะเป็นตัวไหนเราก็ต้องรอลุ้นจากธูปนะครับ จากธูปที่แอดได้จุดไว้นะครับ เดี๋ยวก็รอธูปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ช่วงที่รอธูปเดี๋ยวแอดจะพาเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะครับ ที่นี่บ้านดงเกลือเนาะ ตำบล
คูเมือง
ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสรวง
เมืองสรวง
อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยมา ครับ บริเวณรอบๆศาลนะครับ มีศาลอยู่ทั้งหมดสี่หลังนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหลังใหม่นะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ นี่ครับ เป็นปู่ศรีหราชเดโชนะครับ แอดก็ทำพิธีจุดธูปเก้าดอกไปแล้วนะครับ ทำพิธีจุดธูปเก้าดอกไปแล้ว แล้วก็ได้จุดธูปเสี่ยงโชคนะครับ ธูปเสี่ยงโชคไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะครับ ว่าได้ตัวเลขตัวไหนมั่งนะครับ แอดจุดไว้แล้วนะครับ งวดที่แล้วแอดก็มานะครับ ก็มาจุดก็ได้ตัวเลข 161 นะครับ แต่หลายๆท่านนะครับ อาจจะไม่สนใจที่นี่นะครับ ทำไมถึงไม่สนใจนะครับ แต่พอแอดมาขอโชคนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขเข้านะครับ เลขธูปที่จุดเสี่ยงทายได้ก็คือ 161 นะครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะดูรอบๆก่อนที่จะไปลุ้นตัวเลขที่แอดได้จุดขอโชคไว้นะครับ ก็น่าจะมีตัวเลขขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เต็มทั้งสามตัว แอดจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูต้นตะเคียนนะครับ ยังเป็นตะเคียนที่ยืนต้นอยู่นะครับ แม่ตะเคียนทิพย์เกสรนะครับ แม่ตะเคียนทิพย์เกสร เมื่อก่อนที่แอดเคยมานะครับ คนยังกับบุญบั้งไฟเลยนะครับ ในบริเวณแถวนี้รถจอดเต็มหมดเลยนะครับ คนแทบจะไม่มีที่เดินนะครับ วันนั้นที่ทำพิธีใหญ่นะครับ แอดก็มานะครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีใครมา แอดก็ต้องมา เพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับ ตัวเลขเข้าจากการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ ท่านที่ได้เข้ามาดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทาง ก็อาจจะมีหลายท่านที่โชคดีนะครับ ท่านที่พลาดในงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ก็อย่าพลาดนะครับ ตัวเลขที่จะได้จากธูปจุดเสี่ยงทายในวันนี้นะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอลุ้นตัวเลขที่จุดเสี่ยงโชคไว้ไปด้วยกันนะครับ ไปดูไปด้วยกัน แอดจะให้ดูอีก ในงวดที่แล้วก็มาจุดธูปก็ได้ตัวเลข 161 นะครับ จากตัวเลขธูปเสี่ยงทาย เดี๋ยวแอดจะพาเดินรอบๆ อีกรอบหนึ่งนะครับ บริเวณต้นตะเคียนนะครับ แม่ตะเคียนทิพย์เกสรนะครับ นี่ครับ ก็จะมีศาล มีจอมปลวกนะครับ เมื่อก่อนร่องรอยแถวนี้มีคนมาขอโชคเยอะแยะไปหมดนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบเหงาไป แต่ยังไงก็ดีนะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมว่าตัวเลขนะครับ มีโอกาสเข้าทุกที่นะครับ มีโอกาสเข้าทุกที่ วันนี้แอดมาขอโชคขอพรนะครับ โดยการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ จุดธูปเสี่ยงทาย นี่ครับ เป็นบริเวณรอบๆ นะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปดูตัวธูปที่จุดไว้นะครับ ว่าได้เป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็มาด้วยนะครับ ทีมงานมาด้วย เพราะว่างวดที่แล้วตัวเลขมันเข้านะครับ ทีมงานก็มาด้วยกัน ทั้งสี่ช่องเลยเหมือนเดิมนะครับ ก็มาถ่ายทำ ซึ่งไม่มีใครมานะครับ ไม่น่าจะลืมที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่เคยให้โชคนะครับ ต่อไปก็อาจจะให้โชคเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้แอดก็ได้มาจุดธูปขอตัวเลขไว้แล้วนะครับ ไม่หมดแล้วครับ ธูปที่จุดไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเลขกันเลยนะครับ ไปดูตัวเลขกันเลยที่แอดขอไว้นะครับ งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับ ได้แล้วครับ ตัวเลขตามนี้เลยนะครับ ที่แอดจุดขอโชคไว้นะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับ ชัดเจนไหมครับ 019 นะครับ ครับ ก็เป็นแนวทางได้นะครับ มี 0 มี 1 มี 9 นะครับ 1 เป็น 7 ก็ได้นะครับ 9 เป็น 6 ก็ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ จุดธูปเสี่ยงโชคนะครับ ขอตัวเลขจากปู่ศรีหราชเดโชนะครับ ที่แม่ตะเคียนทิพย์เกสร บ้านดงเกลือนะครับ ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราได้ตัวเลขไปเป็นแนวทางแน่นอน ได้แล้วนะครับ ธูปที่แอดจุดไว้ไม่หมดแล้วนะครับ ก็คือ 019 นะครับ เลข 1 จะเป็น 7 ก็ได้ เลข 9 จะเป็น 6 ก็ได้นะครับ ก็ลองเอาไปจับคู่พิจารณาดูนะครับว่าตัวเลขน่าสนใจก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับ ให้ดูชัดๆ เลยนะครับ ที่นี่งวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ แอดมาที่นี่ก็จุดธูปตรงนี้แหละครับ ขอตรงนี้แหละ ได้ 161 นะครับ ตัวเลขไปเข้าข้างบนนะครับ งวดนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ครับ ยังไงก็ดีนะครับ ทางเราก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใช้ดุลวินิจวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็หลายๆ ที่นะครับ ถ้าเรามีโชคมีบุญวาสนา เราก็น่าจะได้โชคนะครับ ซึ่งตัวเลขที่แอดจุดขอโชคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะครับ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ตัวนี้เลยนะครับ 019 หรือจะเป็นเลข 1 เป็นเลข 7 ก็ได้นะครับ เลข 9 ก็เป็น 6 ก็ได้นะครับ ครับ ก็นำไปวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ อันนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคก็ขอแนะนำนะครับ ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ ครับ ตัวเลขก็ชัดเจนแล้วนะครับ สำหรับ FC แฟนช่องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะรับชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ทางช่องของเราไว้เลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ซื้อหวยให้ถูกหวยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ต่อมานะครับ ลุ้นตัวต่อมาจะได้เลขตัวไหนนะครับ